อืมในที่สุดก็เสร็จแล้วนะครับ นี่เป็นที่เรียบร้อย เฮ้ย นี่ แต่คันเฟี้ยวๆห้องนั้นยกเว้นคันนี้ครับ
ตอนฟังเสียงมาครับ
อื ม เฮ้ย ดีมอะไรเนี่ย จัมโบครับ นี่
ตอนฟังเสียงกันนะครับ
นี่ นี่ ฟังเสียง ฟังเสียงครับ เสร็จแล้ว ดับ ดับ ดับ
ไม่จะโมเท่าไหร่ครับ
ดับ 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 คุยไม่รู้เรื่อง เอาแล้ว นี่
ห้าสามจากสามอะครับ
นี่ ก็ไม่มีอะไรมากครับ แค่ห้าสามชักสาม คาบูเอ็นโปครับ
ติดมือนิดหน่อย
มาเกน มินเดียวนะมาเกนมินเดียว นี่ก็แค่ห้าสามจุดสามก็ พอได้อยู่นะครับ วิ่งวันแปดสิบ ได้อยู่ เสร็จไปเรียบร้อยครับคันนี้ เรียบร้อยเสร็จแล้ว วันไหนเอาไปเทสเดี๋ยวจะอัดคลิป ลงเอาไว้ให้ดูนะครับ แน่นอนของจริง นี่ ช่างมิวครับ ช่างมิว ครับ นี่ เสียงยังโหดครับ นี่ ส่วนคันนั้นโดนยึดท่อครับจัมโบต้องถอดท่ออีกแล้ว ไม่รู้จะทำอะไรมันว่างจัด ส่วนคันนี้รถ เด็กหัดขี่ครับ สีเสือด่างหมดแล้วเนี่ย ก็ไม่มีแล้วก็มีแค่ประเก็นแผ่นเดียว นี่ท่อผ่าเองทางร้านนะ นี่ท่อผ่าเองทางร้าน อืมนี่ โอเควันนี้ก็มีแค่นี้นะครับ อืมๆแล้วครับ
ไม่ได้ยินเสียงท่อหนึ่งเดียว